มาหาหมอจัดฟันตามนัดเกิน 3 เดือนจะเกิดอะไรขึ้น จัดใหม่เท่านั้นค่ะรื้ออุปกรณ์เลยค่ะ ระยะเวลาการปรับเครื่องมือจัดฟันนะคะ จะขึ้นอยู่กับชนิดของการจัดฟันด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้หมอจะมาพูดถึงการจัดฟันโลหะรัดยางกันนะคะ การจัดฟันโลหะแบบรัดยางนะคะ หรือยางโอริงที่รัดอยู่บนลวดเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณ 20-30 วันเนาะหลังจากนั้นยางจะค่อยๆเสื่อมสภาพ ตอนแรกมันก็จะดึงฟันให้คนไข้เคลื่อนที่ไปตามแผนที่หมอวางไว้เนาะแต่พอแรงดึงมันเริ่มหมดแล้วเนี่ยคนไข้ไม่ได้มาปรับเครื่องมือฟันก็จะอยู่ที่เดิม เท่ากับว่าการรักษาของเราเนี่ยไม่มีความคืบหน้า
อืม
หรือถ้าบางคนแรงดึงยังไม่หมด แต่คนไข้ไม่ได้มาพบหมอไม่ได้มาปรับเครื่องมือเนี่ยฟันเราก็จะถูกดึงมากเกินไปจนฟันผิดตำแหน่งผิดรูปไปได้นะคะ ถ้าไม่มาตามนัดประมาณ 1 เดือนเนี่ยอันนี้เรายังสามารถแก้ไขการรักษาได้อยู่นะคะ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากเพราะยางพวกนี้สามารถดูดสีดูดกลิ่นของอาหารที่เรากินได้ ถ้าไม่มาประมาณ 2 เดือนเนี่ยระยะเวลาการจัดฟันของเราก็อาจจะยืดยาวออกไปจากเดิมที่ควรจะจัดเสร็จได้แล้วมันก็อาจจะต้องนานออกไปอีกเพราะว่าฟันไม่เคลื่อนตามแผนที่เราวางกันไว้เนาะถ้าไม่มาเกิน 3 เดือนขึ้นไป อาจจะเริ่มมีปัญหานะคะเพราะฟันอาจจะมีการเคลื่อนที่ผิดไปจากแผนการรักษาเดิมมาก จนอาจจะต้องรื้ออุปกรณ์หรือว่าจัดใหม่ไปเลยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพฟันแต่ละคนแต่ละเคสด้วยนะคะ นอกจากนี้ยางโอริงที่อยู่ในปากนานๆเนี่ยจะดูดสีดูดกลิ่นของอาหารที่เรากินเข้าไป ยิ่งจัดฟันเนี่ยเราก็ยิ่งแปรงฟันยากอยู่แล้วเนาะยิ่งทำให้เสี่ยงต่อการมีฟันผุมากขึ้น มีกลิ่นปากด้วยนะคะ หมอแนะนำนะคะสำหรับใครที่มาพบหมอตามนัดไม่ได้ หรือว่าติดธุระบ่อยๆ สามารถปรึกษาคุณหมอก่อนเริ่มเคสได้เลย หมอจะได้ปรับเปลี่ยนการรักษาล่วงหน้า หรือถ้าเกิดฉุกเฉินผิดนัดมาไม่ได้จริง ๆ ก็สามารถเลื่อนนัดได้นะคะ แต่ว่าเลื่อนนัดใหม่ให้เร็วที่สุดสำหรับใครที่สนใจอยากจะปรึกษาจัดฟันนะคะ สามารถเข้ามาพบหมอจัดฟันได้ที่ Toothday Clinic นะคะ ของเราจะมี 2 สาขานะคะ อยู่ที่จอหอกับหัวทะเลเข้ามาเจอกันนะ